ปีกกลางไก่ทอดขมิ้นสูตรหม้อทอดไร้น้ำมัน นะ อยากจะบอกว่านั่งอยู่เนี้ยหอมมากๆเลย เทคนิคการทำนะคะง่ายๆ อันดับแรกเลยหลังจากที่เราเนี่ยล้างปีกกลางไก่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เอาเกลือ1ช้อนโต๊ะละลายน้ำนะ ไม่ต้องเยอะแค่พอท่วมไก่ แล้วนำไก่ลงไปแช่ สักประมาณ 30 นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็ส่งน้ำขึ้นนะ ระหว่างนั้นเราก็ไปปอกกระเทียมนะคะ กับขมิ้นนะ ขมิ้นใช้ประมาณ2ข้อนิ้ว กระเทียมเยอะนิดนึง ให้หอมประมาณ 15 กลีบนะคะ พอปอกเสร็จตำเข้าด้วยกันนะ แล้วเอามาหมักกับไก่ พอหมักกับไก่ปุ๊บ เราใส่แค่เกลือ 1 ช้อนชา นะคะ พริกไทย 1 ช้อนชา แค่นั้นเอง เคล้าให้เข้ากัน คน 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 คนให้ดี ระวังให้ดีอย่าให้เกลือจับเป็นก้อนนะ เดี๋ยวจะเค็มเป็นจุดๆ คน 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 หมักทิ้งไว้อีกประมาณ 30 นาที แต่ก็เปิดหม้อทอดไร้น้ำมัน ไฟ 180 องศา นะคะ พอทอดได้ 10 นาทีกลับข้าง อีก 10 นาทีกลับข้าง 10 นาทีกลับข้าง นะคะ มันจะได้ความกรอบ ความตึงผิวระดับนี้ สวยมากเลยนะคะ รวมทั้งหมด 40 นาทีนะ สำหรับไก่ 700 กรัมตัวนี้ หอมมากเลย หอม ไก่จะแห้ง นะคะ แล้วก็มีความเค็มอ่อนๆของเกลือ หอมกลิ่นขมิ้นและกระเทียม สุดๆอะตัวนี้นะ ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ได้นะคะ ทานกับข้าวเหนียวนี้ก็เลิศเลยนะเนี่ย อร่อยมาก ลองทำดูนะ